ต่อมาเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวประจำตัว ด้วยดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีถึง2ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ปรากฏการณ์อันนี้จึงมีผลต่อชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมากนะครับ และอีกด้านหนึ่งพระเกศซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งลี้ลับ วิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเซนส์พิเศษก็กำลังโคจรกุมอยู่กับลัคนา และจะโคจรแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือน ชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะมีความผูกพันกับสิ่งลี้ลับ กับเซนส์พิเศษ หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ในขณะเดียวกันนี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทย และเป็นตัวแทนของผลบุญ เป็นตัวแทนของคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆ ได้โคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงลัคนาของชาวราศีกันย์ และแน่นอนครับ พระเกศที่โคจรกุมอยู่กับลัคนาก็ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีไปด้วย จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือหรือเทวดาประจำตัวของเรานั่นเอง ถึงแม้ว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวที่ทำการโคจรย้ายราศีถึง2ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ จะโคจรในลักษณะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะตั้งแต่ต้นเดือนเป็นการโคจรกลุ่มอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศทำให้ชีวิตอาจจะเอาแน่เอานอนกับเรื่องบางเรื่องไม่ได้ หลังจากนั้นดาวพุธก็โคจรเข้าสู่เรือนอริและโคจรเข้าไปเล็งกับลัคนาได้ตำแหน่งปรเกษตร ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อ่อนแรงอ่อนกำลัง อีกทั้งยังโคจรกุมอยู่กับพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูและเป็นดาวเจ้าเรือนอริอีกด้วย แต่อย่างที่บอกไว้นะครับ ตัวช่วยสำคัญคือดาวพฤหัสบดี หมายถึงกำลังบุญก็ยังแข็ง เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคุ้มครองอยู่ ดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือดาวศุกร์อันหมายถึงเรื่องของที่พึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงโคจรได้ตำแหน่งที่ดีเป็นมหาอุดมีกำลังอันสูงส่ง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆนะครับ ก็จะมีทางออกที่ดี และจะได้รับแรงช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวศุกร์ยังควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายได้อีกด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับการรบกวนจากพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริ นั่นเป็นจุดสำคัญที่จะต้องเตือนกันไว้ว่า ควรจะระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงเกี่ยวกับการเงิน ถ้ามีความระมัดระวังรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เหล่านี้แล้ว การเงินก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ปัญหาหรืออุปสรรคศัตรูหนี้สินคดีความใครที่กำลังเผชิญอยู่ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ก็จะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงเรื่องของการทำลายล้าง โคจรเข้าสู่เรือนอริทำให้ปัญหาต่างๆ เหล่านั้นทุเลาเบาบางจางคลายลงไปมาก เนื่องจากในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับเป็นช่วงที่ดาว